เราจะมา แนะนำวิธีเข้าตู้คอน sumer นะครับ อันนี้ถ้าตู้เป็นตู้แบบใหม่นี่คือทางบริษัทเขาจะ มี ต่อสายกาวกับสายนิวตันถึงกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีแค่หน้าที่แบบ เดินสายภายใน เก็บสายภายในให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ แถบข้างบนนี่สายสีฟ้าๆนี่คือสายนิวตันนะครับจะเป็นนิวตัน อันนี้จะเป็นบาร์กาวบาร์กาวจะพ่วง ผ่าน เบรกเกอร์กันดูดแล้วจะมาเข้าบาร์นิวตันนะครับอันนี้คือ มันเป็นกฎของการไฟฟ้ากฎใหม่ครับเราต้องต่อแบบนี้ถึงจะผ่านนะครับ ที่สำคัญก็คือสายทุกเส้นต้องขันให้แน่น เพราะว่าถ้าไม่แน่นมันถ้าโหลดเยอะๆมันอาจจะเกิดการ spark แล้วทำให้ไฟฟ้าช็อตหรือบาร์ไอ้พวกเบรกเกอร์นี่มันไหม้ได้นะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับ ตู้คอน sumer ทุกวันนี้ครับบ้านใหม่ที่เดินไฟต้องใช้เป็นตู้คอน sumer แบบนี้นะครับก็คือมันจะมีเบรกเกอร์แล้วก็ตัวกันดูดนะครับมันจะเป็นคือตอนนี้มันจะเป็นข้อบังคับของการไฟฟ้าเลยต้องมีนะครับ แล้วก็ต้องต่อหลักดิน ทุกหลัง การติดบล็อกนะครับ ถ้าจะให้ดีนี่ถ้าบางคนก็เชื่อสายตาตัวเองนะแต่คือถ้าเรามีระดับน้ำช่วยมันเวลาเราติดตั้งเสร็จมันจะดูสวยงามมากกว่านะครับ